โอเค การเปลี่ยนงานบ่อยจะทำให้ประวัติการทำงานเสียไหม ตอบงี้ดีกว่าว่าเสียแน่นอน อ่าใช้คำว่าเสียแน่นอนเลยนะ บ่อยแค่ไหนเดี๋ยวมาลง โอเค เสียแน่นอนเพราะอะไรครับ อย่างนี้บริษัทนะครับมองอะไร บริษัทมองว่าเขาอยากได้คนที่ loyalty นะทำงานกับเขา เพราะเขาลงอะไร เขาลงเงิน เขาลงการ training ใช่ปะดังนั้นถ้าเรามาทำงานปี สอง ปีครับ เราลาออกไม่ต้องปี สอง ปีหรอกทำงาน หก เดือนถึงปีหนึ่งลาออกแล้วเนี่ย เอช อาร์ เขาก็จะปวดหัว หัวหน้างานก็จะปวดกระบาลนะ ก็ต้องมาหาคนใหม่มาสอนงานใหม่ สองสาม เดือนผ่าน probation ดังนั้นเราทำให้ประวัติบริษัทเสียด้วย เราทำให้บริษัทเสียไม่พอ ดังนั้นเราอะครับก็จะเสียด้วยในมุมที่ทุกคนก็ไม่อยากจ้างเรา ดังนั้นนะครับน้องๆคนไหนที่เปลี่ยนงานใช้คำนี้นะ สมมติจบมาอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะปริญญาตรีจนอายุสามสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับเปลี่ยนงานทุกสองปีหรือทุกปีครึ่งอย่างเงี้ยครับถึงคุณจะเงินเดือน เจ็ดหมื่น แปดหมื่น บาทต่อเดือนนะแต่บอกเลยนะครับว่า ถึงจุดที่คุณเปลี่ยนงานมาห้าที่แล้วอะไม่มีคนอยากจ้างคุณหรอกยกเว้นบริษัทที่ใหม่มากๆนะครับหรือคุณเป็นคนเก่งมากๆนะครับจนที่บริษัทยอมจ้างคุณแค่ปีครึ่งสองปีอันนี้ก็ว่ากันไป แต่พี่เบนบอกเลยนะครับว่ายากมากๆเลยดังนั้นประวัติการทำงานเสียแน่นอนแล้วคำตอบที่ดีคืออะไรคำตอบที่ดีเป็นอย่างนี้นะครับการทำงานเปลี่ยนงานได้ไหมเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับรู้ไหมว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่มีบางคนนะครับที่ทำงานเป็นสิบปีนะอยู่ที่เดียวแล้วก็ย้ายงานทีนึงนะครับมีการเปรียบเทียบคนสมัครงานกับอีกคนนึงนะครับทำสี่ปีนะครับที่หนึ่งกับหกปีที่หนึ่งนะครับกลายเป็นว่าแคนดิเดตคนที่สองนะครับมีมูลค่ามี value มากกว่าคนแรกเพราะคนที่สองนะครับเรียนรู้มาสองที่ skill ก็ได้สองที่ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนงานบ่อยขนาดนั้นกับคนแรกที่แบบอยู่มาที่เดียวอ่ะถ้าไปที่ใหม่กับเราเลยอาจจะมีความเสี่ยงมากๆว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้การเปลี่ยนงานก็มีข้อดีนะแต่ไม่ควรเปลี่ยนความถี่ขนาดนั้นดังนั้นเทคนิคง่ายๆนะครับควรมีที่หนึ่งครับที่เราอยู่นานๆเนาะแล้วแต่ช่วงวัยอายุน้องว่าตอนนี้คนฟังเนี่ยน้องอายุเท่าไหร่สามสิบ สามสิบห้า ยี่สิบแปดนะครับแต่คนมีที่หนึ่งอ่ะสามปีห้าปีหกปีเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามปีและถ้าเราจะเปลี่ยนที่ใหม่เรื่อยๆนะครับก็แล้วแต่เราดูเหตุผล reason for leaving ไปแค่นี้ครับจะทำให้ประวัติการทำงานไม่เสียครับ